บรรยากาศตอนเช้า เตรียมงานสอยดาว มื้อนี้เป็นมื้อเปิดงาน บุญมหาชาติหรือว่าบุญกฐิน วัดหาดปทุม อำเภอศรีเชียงใหม่ จัดเตรียมไว้แล้วได้เวลา8 โมงเช้าพระคุณเจ้าสันเขาแล้วก็สิได้ทำพิธี เปิดงานสอยดาว ตอนนี้พระคุณเจ้าตีละครั้งเตรียมตัวจะไปบิณฑบาต โบสถ์เพิ่นเฮ็ดใหม่ก็ถือว่างามสวยดี หลายๆอันหลายๆอย่างครับคุณพ่อคุณแม่ได้ถ่ายให้เบิ่ง การจัดเตรียมแท่นวางของบูชา ศรีสุวรรณยักษ์ เมื่อวานนี่ฝักทองร้านที่สองที่เราไปซื้อเนาะลูกมีแต่ลูกสวยๆเนาะ ลูกกลมๆดี
นี่อย่างคนอ่อนอย่าง นี่หลอดดำเราอยู่หลอดดำจะหลอดมันเรา
กำลังทำพิธีบวงสรวง ท้าวเวสสุวรรณ หน้าโบสถ์พระประธาน
ในอาคาร
หรือว่าสวยงาม สวยงามวันนี้วันเปิดงาน บุญมหาชาติเวสสันดรมาเดินชม ประดิษฐานนาคปก หน้าวัด หาดปทุม ดูแล้วก็สวยงาม พระนาคปก ที่ชาวชุมชนอำเภอศรีเชียงใหม่เคารพกราบไหว้บูชา พระพุทธศรีปทุมเสก ชื่อท่านตั้งไว้ หรือว่าสวยงาม เดี๋ยวไปก็จะเห็นโบสถ์นี่เป็นด้านหน้าวัด หาดปทุมก็เคยมาหลายครั้งแล้วล่ะเคยใส่ให้พี่น้องเบิ่งดูแล้ว มีโอกาสมายามใดก็มากราบมาไหว้ มาสักการะบูชา พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกันถือว่าเป็นบุญเนาะคุณพ่อคุณแม่ในภาคในคลิปนี้ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่ก็สิพาไปเบิ่งน้ำโขง แม่น้ำโขง ฝั่งเวียงจันทน์ โอ้ยพี่น้องไทยลาวเฮาเลี้ยวไปเห็นบ้านซอง ตึกไสลาอยู่พุ่นแล้วพี่น้องทางเวียงจันทน์เฮา นี่เป็นแม่น้ำโขงตอนเช้าๆโอ้น้ำโขงลดลงหลาย นี่บอกสลัวสลัวสลัว พี่น้องทางเวียงจันทน์เดี๋ยวไปเห็นตึกบ้านช่อง แม่น้ำโขง เสียงระฆังละเล่าตีระฆังเม้งเม้งขึ้นกัน ตรงโน้นจะเป็นมุมนาคปก เป็นมุมนาคปก สัญลักษณ์พญานาคเมืองหนองคาย เห็นแล้วก็สวยงามถ่ายให้พี่ให้น้องให้คุณตาคุณยาย ได้ชมกันว่ามีโอกาสได้มา น้ำโขงยามใดก็บ่เบิ่งมาส้มละคุณพ่อคุณแม่มันสวยมันงามดี ให้บรรยากาศอันนี้เป็นด้านวัดที่เขาจะทำบุญวันนี้เริ่มบุญ วันนี้จะมีพิธีแห่พระเวท สักครู่ญาติโยมก็คงจะเยอะ ก็เลยพามาส้มโขงเมืองโขงเมืองลาว สะเกินสันได้เห็นบ่แม่น้ำโขงปูนเดี๋ยวไปเห็นตึกข้างเวียงจันทน์ ครับคุณพ่อคุณแม่สวยงามบ้านพี่เมืองนองกัน ถือว่าเป็นบุญเนาะก็เลยถ่ายคลิปให้เบิ้งนี่แหละครับคุณยาย ลงที่ไปพี่ให้น้องให้พ่อให้แม่ได้เบิ้งกัน นี่พาพี่น้อง เลาะเบิ้งโขง ชายโขง เบิ้งบ้าน ลาวเพื่อนบ้านของเฮา โอ้เป็นตึกเป็นมุมดีแท้ๆสวยงาม โอ้ตึกหันบ้านซองคือกันรถล่าแลนคือกัน ฝั่งโขง ไทยลาว นี่เป็นทางลงไปโขงนี่พี่น้อง ทางลงไปส้มแม่น้ำโขง โอ้เลิกเดือบอยู่ดิมัน เดี๋ยวแดดออกจังน้อยกันสวยๆจังสิลงไปไทย วิว อันนั้นเป็นนาคปกสัญลักษณ์ ของชุมชน ศรีเชียงใหม่ สัญลักษณ์ หูพญานาคสันนี้เลยถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งถ่ายสัญลักษณ์ รูปนาคปก เป็นอนุสาวรีย์เป็นเฮ็ดไว้ประดับประดา พี่น้องนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวมาชม ที่ได้มาเห็นนาคปก เห็นแล้วสวยงามนี่แต่ฝั่งโขง ริมฝั่งลาว เห็นแล้วก็สวยงามครับคุณพ่อคุณแม่เนาะมันประดับประดา แต่งขึ้นเป็นประธานไว้ พี่น้องได้เบิ่งโอ้ยเห็นแล้ว เป็นด้านล่างด้านล่างเป็นหาด เป็นหาดเป็นทรายวิวผ้าเลาะลง ชมเบิ่ง อำเภอศรีเชียงใหม่เห็นบ่เป็นหูพญานาคเด้ เป็นเฮ็ดไว้หูพญานาคจังซั่งจังซี่ครับคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็หลายนาทีในเด้อ5 นาที6 นาที ครับถ่ายให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งเห็นบ่ อำเภอศรีเชียงใหม่มันที่เป็นสัญลักษณ์ไว้ แต่ว่าได้มาแล้วก็เลยถ่ายให้เบิ่งซื่อนี่แหละครับ เป็นพญานาคโอ้ยสวยงามครับสวยงามสวยงามอันนี้ด้านหลัง ด้านหลังอันนี้ก็เป็นบันไดลงโขง ในนักท่องเที่ยว ลงไปเที่ยวลงไปชมโขง เป็นภาพที่สวยงาม น้ำโขงเหี่ยวอัดลาดคุณพ่อคุณแม่ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ้งถ่ายให้ญาติโยมเบิ้ง ว่าได้มาแล้วมีโอกาส ก็เลยมาให้เบิ้งให้เบิ้งกันตอนนี้ โดนเนี่ยมาครั้งหนึ่ง โดนเนี่ยมาทีหนึ่งสินะ นี่เป็นภาพที่สวยครับ ภาพที่สวยงาม ช่างประดิษฐ์ประดา ปั้นขึ้นเป็นรูปพญานาคสัญลักษณ์ เมืองบั้งไฟพญานาค อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายเฮา สวยงามคุณยายถ้ามองไปด้านนี้ก็จะเห็นวัดหาดปทุม ที่จะเป็นบุญวันนี้อาตมาเดินทางมาช่วยงานบุญ เดินทางมาเทศ งานบุญพระเวส เวสสันดรประจำปีของชาวอำเภอ ศรีเชียงใหม่ วันนี้เป็นวันเริ่มงาน การเชิญพระเวสการเชิญอุปคุตแห่พระเวสเข้าบ้าน แห่พระเวสเข้าเมือง อื่นก็จะเป็นการฟังเทศน์ฟังธรรม ลำมหาชาติ13 กัน นี่ป้ายสารบักไงที่เพิ่นเฮ็ดไว้ ว่าสวยงาม ด้านไปหันไปคือเป็นนาคปกเอาละเนาะลงคลิปไว้ก่อนอันนี้หลายนาทีแล้วขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเถิดขอเจริญพร